สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคู่ทุกคนนะครับเนาะครับผมแลงนี้เฮากลับมาเบิ่งหวยลาวกันนะครับเด้อผมได้เฮ็ดหวยลาวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแล้วย้านมันบ่ทันอยู่ครับเพราะว่ามันมันมาสายนะครับเนาะเพราะว่าเน็ตมีปัญหานะครับพี่น้องครับผมมื้อนี้ก็ เตรียมมาให้แล้วนะครับพี่น้องเนาะลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะครับผมลาวพัฒนาก็มีส่ำนี้แหละครับแคปหน้าจอเลยครับพี่น้องแคปหน้าจอเลยลาวพัฒนานะพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาโอเคครับผมสำหรับลาวพัฒนาวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับลาวพัฒนานะครับผมลาวพัฒนา ลาวพัฒนาวันนี้มีวิ่งรูดที่สองเก้าศูนย์เด้อเด่นให้ที่สองกับเก้านะพี่น้องเนาะเด่นให้ที่สองกับเก้าได้วิ่งรูดสองเก้าศูนย์เด่นให้ที่สองกับเก้าเด่นสุดก็มีสองเก้าสองศูนย์แล้วก็เก้าศูนย์ได้พี่น้องเด้อจับคู่มีเก้าสาม สามศูนย์ ศูนย์สี่ สี่หนึ่ง หนึ่งห้า ห้าสอง สองหก หกเก้า เก้าหนึ่ง ห้าสาม สองศูนย์แล้วก็หกสี่เนาะพี่น้องเนาะสามตัวตรงตัดเล่นก็สองเก้าศูนย์แล้วก็สองหนึ่งศูนย์ฟันขาดไปเลยจับคู่ตัวเจาะมีเก้าสาม สามศูนย์ ศูนย์สี่ ห้าสอง สอง ห้าสอง สองหก หกเก้า เก้าหนึ่ง สองศูนย์นะครับเนาะแปดหางแปดคู่นี่แหละครับพี่น้องเอาเป็นเอาเอาได้พี่น้องเด้อครับผมสำหรับเล่าวันนี้การมีสำเร็จนะครับเนาะเดี๋ยวสิไปลงให้ประท่านพี่น้องโอเคครับผมพอกันในช่องนะครับเด้อโอเคครับสวัสดีครับ